แล้วออยจะใช้วิธีไหนดีล่ะ จะเป็นโกนหรือว่าถอนดีนะ และเราจะเลือกกันไปทำไมคะ ในเมื่อเรามี yag laser ที่ Next Aesthetic Laser ค่ะ สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วออยเนี่ยเดินสายประกวดนางงามค่ะ จะต้องมีการถ่ายรูปชุดราตรีหรือว่าชุดว่ายน้ำต่างๆ ใช่ไหมคะ และที่สำคัญเลยเวลาเรายกแขนเนี่ยใต้วงแขนของเราเนี่ยยังมีขนรักแร้อยู่แล้วก็ไม่เรียบเนียนเลยค่ะ แล้วออยจะใช้วิธีไหนดีล่ะ จะเป็นโกนหรือว่าถอนดีนะ แต่ออยว่ามีทางเลือกที่ดีกว่านี้ค่ะทุกคน นั่นก็คือ yag laser ที่ Next Aesthetic Laser ค่ะ จะตอบโจทย์ทุกปัญหาของออยเลยค่ะ
We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. And we don't care about the bad nights. If for a second I could feel like this.
yag laser ขนหายไม่เป็นตุ่มไม่ทิ้งต่อภายใน 7 วัน ที่ Next Aesthetic Laser ค่ะ